จุดประสงค์ คำนวณหาโมเมนตัมและพลังงานจลน์ของรถทดลองก่อนชนและหลังชน ในกรณีที่รถทดลอง ชนกับรถที่ติดแผ่นเหล็กและรถที่ติดกับดินน้ำมัน 2. บอกความหมายและอธิบายความแตกต่างของการชนแบบยืดหยุ่นและไม่ยืดหยุ่น
อุปกรณ์มีทั้งหมด 8 อย่างนะคะ 1. รางไม้ 2. ดินน้ำมัน 3. แถบกระดาษ 4. รถ 2 คัน 5. กระดาษคาร์บอน 6. แผ่นเหล็ก 7. หม้อแปลงไฟฟ้า 8. เครื่องเคาะสัญญาณเวลาค่ะ
ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้น แถบกระดาษขณะก่อนชนและหลังชน ตัวแปรตามผลของการเคลื่อนที่บนแถบกระดาษ ตัวแปรคุมแผ่นเหล็กดินน้ำมัน
ตอนที่ 1 การศึกษาโมเมนตัมและพลังงานจลน์จากการชนแบบยืดหยุ่น วิธีการทดลอง 1. สอดปลายทั้งสองของแผ่นเหล็กเข้ากับร่องหน้ารถคันที่ 1 2. นำรถทดลองคันที่ 2 มาวางในแนวเดียวกัน 3. ติดปลายด้านหนึ่งของแถบกระดาษเข้ากับรถคันที่ 1 นำปลายที่เหลือมาสอดใต้รถคันที่ 2 แล้วสอดไว้ใต้กระดาษคาร์บอน
4. ใช้แถบกระดาษอีกแผ่นหนึ่งติดไว้ที่ท้ายรถคันที่ 2 สอดปลายของแถบกระดาษไว้ใต้กระดาษคาร์บอนบนแถบกระดาษแผ่นแรก 5. ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่องเคาะสัญญาณเวลาแล้วผลัก รถทดลองคันที่ 2 ให้ชนรถคันที่ 1 และสังเกตการเคลื่อนที่ของรถทั้งสองหลังการชนค่ะ 6. ดึงแถบกระดาษพร้อมทั้งเขียนชื่อ ไว้ที่แถบกระดาษทั้งสองเพื่อบ่งชี้ว่ามาจากรถคันไหนค่ะ
ตอนที่ 2 การศึกษาโมเมนตัมและพลังงานจลน์จากการชนแบบไม่ยืดหยุ่น วิธีการทดลองทำเหมือนกับการทดลองตอนที่ 1 แต่เปลี่ยนแผ่นเหล็กเป็นดินน้ำมัน มาติดไว้ที่รถคันที่ 1
สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ 1. การชนใน 1 มิติทุกกรณีโมเมนตัมรวมของระบบคงตัว 2. การชนของรถทดลองที่ติดแผ่นเหล็กสปริง เป็นการชนที่ไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ในระหว่างการชนนั้น ค่ะ
พลังงานจลน์ร่วมก่อนการชนเท่ากับพลังงานจลน์ร่วมหลังการชน ซึ่งแสดงว่าพลังงานร่วมของระบบคงตัว การเรียกในลักษณะนี้ เรียกว่าการชนแบบยืดหยุ่นค่ะ
3นะคะ การชนของรถที่ติดดินน้ำมัน เป็นการชนของวัตถุที่สูญเสียพลังงานจลน์ไประหว่างการชน นั่นคือพลังงานจลน์รวมก่อนการชนจะมากกว่าพลังงานจลน์รวมหลังการชน ซึ่งแสดงว่าพลังงานจลน์ส่วนหนึ่งที่หายไประหว่างการชน การชนในลักษณะนี้นะคะ เรียกว่าการชนแบบไม่ยืดหยุ่นค่ะ